ขั้นตอนการเขียนแบบโลหะแผ่นสี่เหลี่ยมตัดเฉียง ขั้นตอนที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่งขนาดเท่ากับหกสิบมิลลิเมตร เส้นที่สองขนาดเท่ากับหกสิบมิลลิเมตร เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ขั้นตอนที่สอง เส้นที่ห้า ขนาดทั้งสองข้างเท่ากับ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ขั้นตอนที่สาม เส้นรอบรูปหนา ศูนย์จุดเจ็ด ขั้นตอนที่สี่ ความหนาโลหะแผ่นเท่ากับ สี่ มิลลิเมตร